ไม่ใช่ที่ขั้นตอนอ่ะมันคือ คือกตยื่นยื่นไปสสยื่นไปมันไม่ต้องรอกัน ไม่ใช่แกพูดว่าเป็นหน้าที่กต เกียรติให้กต
เออ ได้ไหม ครับ ก็ ใช่ครับ คือเมื่อ วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย คณะรัฐมนตรีได้ พิจารณาเรื่องลดภาระค่าน้ำให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยเหตุที่ว่าการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ย กำลังจะ ขาดทุนภายใน สองถึงสาม ปีนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นค่าน้ำมา เป็นระยะเวลา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับแต่ว่าคณะรัฐมนตรีได้ ให้หน่วยได้ใช้วิธีเลือกวิธีอื่นก็คือให้หน่วยงานที่ มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประปาส่วน การประปานครหลวงเนี่ยได้ช่วยสนับสนุน เช่นค่าน้ำดิบ จากกระทรวงเกษตรเนี่ย ซึ่งขึ้น มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้ช่วยลดลง นะครับการไฟฟ้าจากการไฟฟ้า นครหลวงเนี่ยซึ่งสูงขึ้น สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สารเคมีก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งค่าวางท่อด้วยจากกระทรวงคมนาคมก็ ก็ให้ทบทวนระเบียบที่เก็บค่าวางท่อด้วยคิดว่า สิ่งเหล่านี้ครับ รวมทั้ง การเปลี่ยนท่อเก่า ของการประปาส่วนภูมิภาคการประปา นครหลวง โดยให้กระทรวงการคลังได้จัดตั้งงบประมาณเนี่ยก็จะทำให้การประปานครหลวงสามารถเดินต่อไปได้โดยไม่ผลักภาระให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ นี่คือสิ่งที่ คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาไว้เมื่อวันอังคารที่แล้วและก็มอบให้กระทรวงมหาดไทยได้เป็นผู้ดำเนินการในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ต่อไปนะครับ
แม่นึกว่ากาดนายก นึกว่ากาดนายก ปลัดสมนเออไอทีวี